นิทานพื้นบ้านเรื่อง ลูกกตัญญู กาลครั้งหนึ่ง มีพี่น้องสองคน คนพี่มีภรรยาเป็นลูกสาวเศรษฐี คนน้องมีภรรยาเป็นลูกสาวคนจน อยู่มาวันหนึ่ง พ่อเดินทางมาหาลูกคนโต ถามว่า
ไอ้ทิดอยู่ไหน
ลูกคนโตอายภรรยาที่มีพ่อจน จึงทำเป็นไม่รู้จักพ่อ พ่อจึงไปหาลูกคนเล็กแล้วบอกว่า
หิวข้าว
ถึงแม้ลูกคนนี้จน มีข้าวเหลือเพียงเล็กน้อย แต่ก็นำมาให้พ่อกิน ต่อมาพ่อบอกว่า
พ่อจะตายอยู่แล้ว ให้หามไปป่าช้า ถ้ามีสัตว์อะไรมาเกาะฝาโลง ก็ให้จับสัตว์นั้น
ต่อมาเมื่อพ่อตาย ก็ปรากฏว่ามีนกเขาไปเกาะที่ฝาโลง แต่พอจะจับมันก็บินมาเกาะที่ไหล่ พอนกร้องทีนึงเงินก็ร่วงออกมา น้องก็เอานกไปเลี้ยงไว้จนร่ำรวย ส่วนพี่นั้นยากจนลง เห็นว่าน้องร่ำรวยจึงมาขอยืมนกไปเลี้ยงบ้าง แต่พอนกร้อง จั่วหน้าบ้านก็พังลง และต่อมาหลังคาบ้านก็พังลง พี่โมโหจึงฆ่านกตาย เมื่อน้องทราบข่าวก็ตามไปเก็บกระดูกแล้วเอากระดูกนกมาทำหวี เมื่อหวีผม ผมก็ร่วงมาเป็นทอง พี่จึงมาขอยืมหวี แต่หวีแล้วผมก็ร่วงหมด พี่ก็เลยโมโหเอาหวีไปเขวี้ยงทิ้ง ต่อมาเมื่อน้องทราบข่าวก็ตามไปขุดเอามาได้ ก็เอามาทำเป็นไม้แคะฟัน พี่ก็มาขอยืมอีก แต่แคะไปแคะมาฟันหลุดหมดปาก นี่แหละคนที่ไม่สำนึกบุญคุณพ่อแม่ บ้านก็ไม่มีอยู่ หัวก็ล้าน ฟันก็หัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใครไม่คิดถึงบุญคุณของพ่อแม่ บ้านก็จะพัง หัวก็จะล้าน ฟันก็หักเช่นลูกชายคนโตคนนี้แล